สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม regame และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Age of Empire สี่ กันอีกเช่นเคยครับเรียกว่าช่วงนี้จำเป็นต้องอยากจะขึ้น rank Con สามนะครับ มันต้องมาบ่อยๆหน่อยนะ รอบนี้นี่ผมก็เจอผู้เล่นอย่างตึงครับ เพราะว่า Con สามแบบทุกซีซั่นนะคนคนนี้ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ แถมเขายังเล่นเป็นจีนอีกนะ ฝ่ายที่แบบผมจัด tier เลยว่าเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างโกงมากครับในซีซั่นนี้นะ จีน ออตโตมัน แล้วก็ไบเซนไทน์นะครับ เออ เราก็เล่นเผ่าโกงเหมือนกันนี่หว่า เอาจริงๆครับจีนเดี๋ยวนี้โกงจริง ไอตัวเอ่อ Nest of Bee ที่ออกมาจากตัว Clock Tower ครับ มันอย่างโหดเลย เลือดมัน สี่ร้อย กว่าครับ มันต้องโดน Springald ยิง สี่ ทีถึงจะพัง แล้วจีนมันซ่อมแบบพวกพวกแบบซ่อมพวกสี่อะเร็วมากครับ กลายเป็นว่าแบบ Springald ถ้าเขาคุมดีๆอ่ะเอ้ยพูดผิด กลายเป็นว่า Nest of Bee ถ้าเขาคุมดีๆครับผม คือมันเอามาตะได้เลยอ่ะก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ แต่ผมก็ต้องขอบอกนะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามพยายามขึ้น สอง ที ซี อ่ะเขาเสร็จผมแน่ ผมพูดนี้เลย คือเกมนี้ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตัวนั้นแกะหรือเปล่า เหมือนผมจะเห็นแวบๆ นี่ครับ หางตามันเห็นนะตะกี้ อืม ไม่มีอะไรจะหลบสายตาผมได้ในตอนนี้ เรียกว่าตอนนี้คือตั้งใจเล่นสุดเลยครับ เสียดายอ่ะ ผมแบบวันนี้ไต่ขึ้นได้เรื่อยๆครับ แต่สวรรค์ไม่เป็นใจอยู่ดีๆเน็ตหลุดนะ เจ๊งครับผมเซ็งมากเลย เซ็งครับเซ็ง โอเค แต่เกมนี้ผมก็หวังว่าอินเทอร์เน็ตผมมันจะไม่เฮงซวยเท่ารอบตะกี้นะโหอย่างเซ็งเลยผมแค้นจัด เล่นอยู่ดีๆเน็ตหลุดอย่างเงี้ย โอ้ย พูดแล้วมันซีด โอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ก่อน เผื่อมีแกะอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยโอ้ยเกือบ อืม เอ่อ เสาตัวนี้พับออกครับ ส่งแกะ ส่งแกะ สองนาที เดี๋ยวแกะหมด โอเคครับ ทุบ ทุบหัวแกะ ต้องทุบก่อนนะครับ คือมันจะทำให้เราลดแอนิเมชันเวลาแบบ แบบแกะหมดใช่ไหม คือคนงานมันจะรุมทุบตัวเดียวครับ คือทุบหนึ่งตัว ทุบกี่ตัวก็ช่างอ่ะ ใช้กี่คนก็ตามครับ มันใช้เวลาแอนิเมชันเท่ากันนะ คือประมาณหนึ่งวิกว่านะครับ โอเค เราก็เก็บไม้ตรงนี้ครับผมโอ้ย ต้นตรงนี้มันไม่พังแฮะ เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลย ทำอย่างนี้ต้นไม่พัง โอ้ย โอ้ย พลาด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  เบอร์รี่อยู่ไหนเอ่ย โอเค โอเค ตะกี้อยู่ดีๆก็พลาดนะผม มัวแต่โม้นะ โอเค คนเก็บสี่คนเรียบร้อย ตอกขึ้นยุคสี่คน เดี๋ยวเราก็ไปดูครับว่าจีนคนนี้เขาจะเล่นเป็นชูกนูหรือว่าเล่นเป็นอะไรนะ แต่ผมบอกเลยก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเขาขึ้นสอง ที ซี อ่ะ เขาเสร็จผมแน่ แต่ถ้าเขาไม่ขึ้นสอง ที ซี ก็ว่ากันใหม่ครับผม คือไบเซนไทน์มันเป็นอีกหนึ่งเผ่าที่ขึ้นยุคสามได้ค่อนข้างเร็วนะ อาจจะแบบไม่ได้เร็วจี๊ดครับ แต่มันก็เร็วมากๆนะ อืม เขาน่าจะเก็บแกะตรงนี้มาแล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาเปิดแมปอยู่ดีนะ จะได้รู้ครับว่ามันมีทรัพยากรอะไรอยู่ตรงนี้มั่ง แล้วเผื่อเวลาเราบุกครับ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะโจมตีแบบแถวนี้หรือเปล่า ถ้ามันมีพวกกวางพวกเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ครับ เราอาจจะมาตีตรงแถวนี้ก่อน อืม เพราะต้นเกมไม่ค่อยมีใครอยากจะลงฟาร์มครับ ถ้าไม่ใช่อังกฤษนะนะ โอ้ เขาได้แก่แถวบ้านเราไปด้วยเหรอ กำลังขึ้น แลนด์มาร์คตอกสองคนเท่ากับสี่คนตอกนะ เพราะว่า ฝ่ายจีนมันเท่ากับ คนงานก่อสร้างเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเท่า สองเท่า
Κίνδυνος!
ต้องดูก่อนครับว่า เขาจะเล่นชูกนูรัสใส่เราหรือเปล่า แต่ผู้เล่นเลเวลนี้ก็ไม่น่าชูกนูมั้ง อืม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีใจในการเก็บหินด้วยนะครับ โฟกัสเก็บเนื้อเยอะมากๆ อาจจะรัดขึ้นยุคสามหรือเปล่า มีความเป็นไปได้นะเนี่ย
Πάντες έτοιμοι.
อืม
Ναι, τούτο εργάζομαι.
โอเค เออผมว่าผมสร้างติดๆนี้เลยครับ เฮ้ย ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า
Κινούμαι ευθύς.
อ่า ประมาณนี้แล้วกันครับ
Αρχίζω να εργάζομαι.
อืม เฮ้ย กี้เขาเก็บทองกี่คนนะ ต้องไปดูก่อน
Η εργασία αναμένει. Τούτο κτίζεται.
ติ๊กติ๊ก อัพวิวแบลล่อครับ ทำให้คนงานเราเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้เร็วมากขึ้นนะ อ่า ผมว่าเขาน่าจะไปสองทีซีแล้วล่ะ ไม่เก็บทองขนาดนี้
Εκελεύσεις έρχονται. Μέλλω να συλλέξω τους κάρπους.
อืม
Τι πράγμα θέλεις; Τούτο κτίζω.
เฮ้ย แต่เก็บ อ๋อ นี่นี่นี่กำลังไปเก็บหินครับ โอเค เราขึ้นยุคสามเลย
Πάντες έτοιμοι. Μέλλω να συλλέξω τους ναι.
Ναι, ευθύς.
Τι πράγμα θέλεις; Εργασία.
มันมีสองตัวเลือกนะครับ ก็คือเราจะขึ้นยุคสามไว หรือว่าเราจะบุกตอนนี้เลยก็ได้นะ แต่บุกตอนนี้ผมมองว่ามันเสี่ยงไปครับ ผมจะพยายามขึ้นยุคสามให้ไวนะ
Τι πράγμα θέλεις; Αποχωρώ. Με...
หยุดเก็บเลยละ
Εργασία.
นี่ไปเก็บทอง แล้วนี่ก็ไปเก็บเนื้อ
Συλλέγω.
Έτοιμη. Ναι, συλλέγω.
อืม ที่จริงถ้าเขาขึ้นยุคสามเร็วเนี่ย ที่จริงผมควรเอาแบบ ไอ้ตรงนี้ไปแถวเบอร์รี่อะนะ จะได้ประหยัดเจ้าตัวหินหน่อยครับ เดี๋ยวส่งแกะก่อน
Τι πράγμα θέλεις;
โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราวางบาแลก
Τούτο κτίζω.
ไว้สองลง บาแลกหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง
Τίνες διατάξεις.
เก็บเนื้อครับเก็บเนื้อ
Κατάσκοπος να υπεύσω.
ฝ่ายตรงข้ามสองทีซีผมก็ยุคสามยัดเลย
Καβαλάρι ταχύ.
Η εργασία.
Τι πράγμα θέλεις; Αρχίζω εργασία.
แล้วพี่ชายไปตัดไม้ไกลขนาดนั้นทำไมเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่าเราจะกำลังจะขึ้นยุคสามไวครับ ยังไงก็รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ก็แย่ละเล่นมาถึงคอนสามขนาดนี้ เห็นเราเก็บทองเยอะเก็บเนื้อเยอะ ไม่เก็บไม้นะครับ
Εκελεύσεις έρχονται.
อืม
Τίνες διατάξεις.
ผมอาจจะ อุ้ยอุ้ยโอ้สวยสวย แต่ผมก็จะขึ้นเป็นจาวาลินเหมือนเดิมนะ เป็น Silk Road Contract ครับผม เพราะว่าเราจะได้แบบพวกจาวาลินมา แต่ถ้าเราจะยุคสามยัด อืมเชชิกก็ไม่แย่ แต่ผมคิดว่าจาวาลินน่าจะสวยกว่าครับ เพราะว่ายุคสามเรามีอูฐด้วย เผื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างเป็น knight นะ
Καλά έπραξα. Τι πράγμα θέλεις;
อืม โอเค เราจะยุคสามแล้วครับ อีกนิดนึง
Εργασία.
Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται.
Κατάσκοπος όδε.
โอเค เราได้แกะเพิ่มอีกสองตัวสามตัว ก็เป็นอะไรที่ดีครับ
Ώρα να περιπατήσομεν. Αρχίζω να εργάζομαι. Εκελεύσεις έρχονται.
Τίνες διατάξεις.
สวยครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้าม อืม ผมว่าเขาก็นั่นแหละครับ เขาไม่น่าจะยุคสามได้ไวมากนะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามแบบ อันนี้แล้วอะสองทีซีครับ มันจะใช้เวลาประมาณนึงเลยนะในการขึ้นยุคสามครับ
Τούτο πράττω. Καβαλάριος
ผมเคยไปลอง test แล้วนะ ถ้าเล่นสองทีซีอย่างเงี้ย อย่างน้อยมันต้องใช้เวลาประมาณ เอ่อ ห้าหกนาทีครับ จะขึ้นยุคสามได้นะ
Τούτο πράττω.
เดี๋ยวเอา
Κατάσκοπο. Ταύτα, ταύτα πράττω.
แกะหนึ่งตัวครับ วิ่งมาตรงนี้เราก็ฆ่าแกะตรงนี้ทิ้ง
Τούτο πράττω. Τούτο πράττω. Να υπεύσω. Μάλιστα.
อุ้ยอุ้ยอืม
Μάλιστα.
Εκτίστη καλά.
ฆ่าแกะตรงนี้ทิ้งครับ
Ναι. Τούτο κτίζω. Οικοδομή κτιστή
โอเค
και ένιον.
Ο κατάσκοπος έτοιμος να καβαλ...
ฆ่าแกะตรงนี้ทิ้งทำให้เขาแบบ เอ่อ สร้างกำแพงได้ช้าลงนะ เราก็มาจัดการตรงทองครับ ไม่ให้เขาขึ้นยุคนะ เป็นไรไม่รู้ เวลาฟังอันนี้ทีไรผมต้องอันนี้ตลอดเลย อุ้ย ไปครับ แมนแอนอาร์ม วิ่งเข้าบ้าน
Ώρα εργασία.
แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการอันนี้ครับ
Να κτίσω αυτό.
สร้าง blacksmith เราจะได้อัปเกรดเจ้าตัวอันนี้กัน กันธนูนะครับ
Πού να πορεύσομαι, κινούμε.
เฮ้ย ทหารเราเดินมาได้ปะเนี่ย
Κατά κέλευσιν προχωρώ. Ο κατάσκοπ υπακούω την διάταξήν σου.
Οι εχθροί πλησιάζουσι. Αμή.
สิบสองคน
Αποχωρήσεως πάντες.
ตรงนี้เก็บกวางตรงนี้ได้
Χτίζω αυτό.
แล้วก็อัพกวาง
Πάντες, ακούσετε.
แล้วตรงนี้ถ้าหมด ไปเก็บตรงนี้
Πού να πορεύσομαι, ως κελεύεις.
Τι θέλεις να πράξω;
Δώσ' μη τας κελεύσεις.
โอเคครับ ไปหาทอง
Πού να πορεύσομαι, τούτο πράτετε.
แล้วก็สเกลตรงนี้วิ่งไปดูก่อน
Δώσ' μη τας κελεύσεις.
โอเค จัดการนะผม อุ้ย
Τούτο πράτετε.
Clock Tower มาละ โอเค ตัวนี้เขาตาย สวยครับ แล้วเราก็ส่งเจ้าตัวอันนี้ไปด้าน อันนี้อีกทีหนึ่ง ด้านบนนะครับ
Ώρα εργασίας. Αμή. Τι θέλει εργασία;
วิ่งไปตัดลายไม้ครับผม โอเค เรามีจาวาลินนะครับ จาวาลินนี่คือหน่วยจัดการแมนอาร์มที่ดีที่สุดครับผม นี่ครับครับ แล้วเราก็วิ่งไปด้านนี้ครับผม ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ เอ่อ ทำการ ขุดทองได้จากฝั่งนี้นะครับ เราจะมาคุมทองฝั่งนี้ด้วย โอเคครับ อัพ ธนูด้วย
Πάντες προσοχή.
Δώσ' μη τι να πράξω.
โอเค เห็นไหมครับ ฝ่ายตรงข้ามต้องมาตรงนี้อยู่ละ แล้วเราก็จัดการคุมทองไว้ตรงนี้ให้ได้ครับผม โอเค จัดการคุมทองไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ easy win เองครับผม
Προχωρώ εκεί.
ตรงนี้
Χτίζω αυτό.
สร้างอันนี้ไว้ แล้วก็พระคนนี้ก็ไปเก็บ relic มาใส่ โอเคครับ โอเค ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามจะมีทองแค่การเก็บแท็กเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสร้าง สอง ที ซีนะ
Πάντες ακούσετε.
อืม ผมว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามต้องเล่นเป็น crossbow mass crossbow ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสร้างเป็น horseman สู้ครับ
Οικοδομή κτης να κτίσω αυτό σύντομα. Πού να πορεύσομαι;
โอเค เจ้าวลินมันชนะอันนี้อยู่แล้วอ่ะ อืม โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้เกมก็เป็นของเราแล้วครับผม เฮ้ยเก็บหินเยอะไป
Πάντες ακούσετε. Τι θέλεις να πράξω; Ώρα
ด้านเหนือก็โดนลุกลาน ด้านเหนือนี่คือโดนหนักกว่าด้านล่างด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมต้องส่งกำลังมาทางนี้เพิ่มละ โอเคครับผม ถ้าผมจะเริ่มบุกตรงไหนผมว่าผมน่าจะเริ่มบุกจากด้านบนตรงนี้ครับ อืม มันโกงจริงนะครับไบเซนไทน์เนี่ย ดูดิครับแป๊บเดียวเรา control เกมได้แล้วอ่ะ โคตรเก่งเลย ประเทศอะไรก็ไม่รู้แบบ เก่งจัดครับ แล้วตรงนี้เราก็ยึด เอ้ย เข้าไปดูตรงนี้ครับเผื่อไปตรงข้ามแบบมาเล่นลูกมงลูกไม้กับเราตรงแถวนี้นะ
Πάντες
โอเค ตรงนี้หมด เฮ้ย เรามาเก็บตรงนี้ครับ เพราะว่าได้รับอานิสงส์จากเจ้าตัวนี้อยู่
Θέλεις να πράξω;
อืม โอเค ตรงนี้เพิ่ม
Πού να πορεύσομαι;
เดี๋ยวเราก็สอง ที ซี กันครับ อืม
Χωριάτες έτοιμοι.
หลวงพ่อ ปึ๊บ ยึด วาง แล้วก็ Secret Site ครับผม
Μηχανήματα, όλα τα μηχανήματα νυν κινούνται.
นี่ไงฝ่ายตรงข้ามมาเล่นลิ้นกับเราตรงนี้จริงด้วย สาม ที ซี เลยเหรอ จี จี ครับผม เป็นไงครับ คู่ต่อสู้ขนาดเป็นคอนสามนะ ไบเซนไทน์มันเก่งจริงครับ